โอเคครับก็ สวัสดีครับอยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ วันนี้พามาอยู่กับทีมงานเสียเบียร์ครับป๋าเหลาเจริญทรัพย์ จมเลยสวัสดีครับ โอ้ยดึงขึ้นไว้โพด ดึงขึ้นไว้โพด รถมันแห้งโอ้ ล้อหายเลย แห้ง โอ้ยลงมาไม่ทันเลยครับ สระลูกนี้นี่ผมไม่แน่ใจว่า ใช่สระลูกเก่าที่เมื่อก่อนผมเคยมาขุดกับ พวกอาจารย์ก๊อฟพวกเสือแพรหรือเปล่า คือใช่นะน่าจะใช่ตรงนี้ ใช่ไหมหนอ คุ้นๆมากเลยครับ โอ้ป๋าเหลาผ่านหลังดันเลยอ่ะ ป๋าเหลาบอกรถมันแรงมาสั่น ป๋าเหลาขับรถไถเองเลยครับ ใช้รถไถ2คันเลยครับ ฝั่งนี้จะเป็นรถไถฟอร์ดนะครับ ดูท่าน่าจะวิ่งไกลพอสมควรนะครับนี่ รถดำไปหายเงียบเลย ป๋าเหลา เมื่อกี้จมมิดล้อเลยครับ ลงมาไม่ทันเลย นึกว่าจะดึงไม่ขึ้น รอบแรกดึงแล้วครับดึงไม่ขึ้น กำลังลงมาป๋าเหลาดึงขึ้นก่อนซ้ำ รถมันแรงมาซ่าน เกียร์ขึ้นไปหอดถนนดำมานี่ โอ้นี่ครับ ใช้ผ่านหลังดันกลับมาคืนครับ สุดจัดนะพี่น้อง ยังกิ๊บครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูรอดูรถดำกันครับ โอ้รถดำมาแล้วครับ เมกา โอ้ถอยหลังมาจากนู่นเลย น่าจะวิ่งอยู่ประมาณสัก 5-6 คันได้ครับ อะไรอะไรก็กูนะ โอ้แดดร้อนมากเลยนะพี่น้อง สายยุ่นฮะสายยุ่น ทางค่อนข้างจะน่วมครับ หนืดๆเป็นบางจังหวะนะครับ เทตรงนี้น่าจะอีกหลายร้อยเที่ยวเลยครับเนี่ย แปลงใหญ่เลยครับ โอ้ไล่ตูดกันมาเลยครับรถดำ ไปแล้วครับ โอ้จอดรถเกะกะครับหรือเปล่าไม่แล้วครับ เอาไปที่ไหนล่ะครับนี่ โอ้เอาลงไปทางนู่นครับ เอาคันนี้มาทางนี้ครับว้าดไล่ตูดกันมาติดๆเลยวะ มิโน่หน้ายักษ์ครับแหม่ กระจกนี่สุดจัดครับผม เลือกเทเลยครับ ที่เทเยอะครับ โอ้ย กองเลยครับ แปลงใหญ่เลยครับนี่ หลายร้อยเที่ยวเลย เทน่าจะ3ชั้นครับ พื้นที่น่าจะประมาณสัก ไร่กว่าๆ2ไร่ครับประมาณนี้ไร่กว่าๆ2ไร่ น่าจะ2-3ชั้นได้ครับโอ้ ไปทางนู้น เอ้าทำไมดับนอก พื้นที่น่าจะไร่ กว่าๆนะครับ ผมนู่นเสมอฝั่งนู่นนะเสมอ ฝั่งที่กองฟางอยู่ เอามาดู NPR ครับ ยัดไส้กุ้งมังกรนะพี่น้องนะ คันนี้อย่าไปเผลอลองนะ อย่าไปเผลอลองนะครับเจอตรงไหนนะพี่น้องนะ 6HL นะครับนี่ NPR บ้าอะไรไม่รู้ เฟืองท้ายฮิโน่ครับ เป็น205แรงม้าครับเสียเบียร์จับยัดไส้มาเลย นะครับ7เกียร์เดินหน้าครับวันนี้ อย่าไปเผลอลองเฟืองทีเดียวครับเจอตรงไหนนี่คันนี้นี่ เดี๋ยวมาลอง ฟังเสียงหม้อก๋วยเตี๋ยวดังๆกันนะ ใส่ปลายมาใหม่ ไล่ตูดกันมา2คันเลยวะ โอ้ โอ้ โอ้กระดก โอ้ นี่แรงๆทำไม อย่ายุบอย่าช็อตนะฮะ ไปเจอหลุมพรางของป๋าเหลาเข้านี่มิดล้อเลยนะฮะเมื่อกี้ <laughs> นี่เป็น ฮิโน่หน้ายักษ์ครับ มีโดนขี้ตมนิดหน่อยครับ เทกันสองฝั่งเลยครับ ฝั่งนู้นก็เทกันฝั่งนู้นครับ ฝั่งนี้ก็เทกันฝั่งนี้ครับ โอ้ย เสียงดีครับ มาแล้วครับเจ้าร็อกกี้นะครับ วิ่งเลยไปทีฝั่งโน้นเลยครับ โอ้โอ้โอ้ แม่งไงกุ๊บเลยครับ เดี๋ยวปิดท้ายกับล็อกกี้คันนี้ครับ นะครับ ก็พามาดูทีมงานเซียเบียครับ ได้งานแปลงใหญ่เลยทีเดียวนะครับ น่าจะ3ชั้นได้ครับถึงจะเสมอนู่นนะครับ รถดำเยอะแมคโคร200ครับ เดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับผม คลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ